แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตข่าวดีจากธนาคารออมสินกันนะคะ ออมสินเปิดเงินฝากปันน้ำใจเพื่อเรียกพิเศษนะคะ ฝากเงินกับออมสินรับประโยชน์สองต่อ ดอกเบี้ยเงินฝาก หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อที่หนึ่งนะคะ ผู้ฝากได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อที่สอง ต่อที่สอง ได้ปันน้ำใจช่วยเหลือสังคม ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ออมสินเปิดตัวเงินฝากปันใจดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ชวนลูกค้าปันดอกเบี้ยช่วยสังคมผ่าน สี่ มูลนิธินะคะ โดยเปิดลงทะเบียนฝากเงินตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยล่าสุดนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินได้แจ้งว่าธนาคารได้ออกผลิตภัณฑ์เงินฝากตัวใหม่ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษปันน้ำใจนะคะ โดยมีจุดเด่นคือธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยสูงกว่าปกติ เพื่อให้ผู้ฝากได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม โดยการปันดอกเบี้ยส่วนหนึ่งบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆที่มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสหรือดูแลสิ่งแวดล้อม ถือเป็นการส่งต่อสิ่งดีๆกลับคืนสู่สังคมผ่านบริการเงินฝากของธนาคารออมสิน และยังได้ลดหย่อนภาษีด้วยนะคะ ซึ่งการออกแบบผลิตภัณฑ์ครั้งนี้ได้นำภารกิจเชิงสังคมมาเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการทำงาน เพื่อสร้างผลกระทบเชิงบวก ลดผลกระทบเชิงลบต่อสังคมนะคะ เพื่อร่วมกับลูกค้าผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการขับเคลื่อนการดำเนินการด้านความยั่งยืนตามกรอบ อี เอส จี ให้เกิดขึ้นจริงอย่างเป็นรูปธรรม โดยเปิดลงทะเบียนเงินฝากและเลือกมูลนิธิที่จะบริจาคได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านช่องทางออนไลน์ของธนาคารนะคะ ซึ่งก็คือเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และ ไลน์ จี เอส บี Society และติดต่อฝากเงินที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วไทยนะคะ โดยเงินฝากเพื่อเรียกพิเศษปันน้ำใจเปิดรับฝากสำหรับบุคคลธรรมดาอายุ เจ็ด ปีขึ้นไป ผู้ฝากหนึ่งรายเปิดได้เพียงหนึ่งบัญชี ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทไม่จำกัดวงเงินฝากสูงสุด ระยะเวลาฝากเงิน หก เดือน โดยให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผู้ฝากจะได้รับอัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ไม่หักภาษี ซึ่งสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ หก เดือน และอีก ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผู้ฝากเลือกบริจาคให้กับมูลนิธิที่เข้าร่วมโครงการรวม สี่ แห่งนะคะ โดยเลือกได้มากกว่า หนึ่ง แห่ง ซึ่งก็ได้แก่ มูลนิธิบ้านนกขมิ้น มูลนิธิสงเคราะห์เด็กอ่อนพญาไท มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ และมูลนิธิสืบนาคเสถียร ซึ่งเป็นมูลนิธิที่มีแนวทางสอดคล้องกับเป้าหมาย เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เอส ดี จี เอส นะคะ ด้านขจัดความยากจน ด้านสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ด้านลดความเหลื่อมล้ำ และด้านการปกป้องฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งนี้ เงินที่บริจาคจะได้สิทธิลดหย่อนภาษีอีกด้วยนะคะ โดยมูลนิธิผู้ฝากเลือก บริจาคจะบันทึกข้อมูลการบริจาคผ่านระบบ e-donation ผู้ฝากสามารถตรวจสอบการบริจาคได้ที่เว็บไซต์กรมสรรพากรนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center โทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะคะ